ขอเจริญพร ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ในวันนี้ถือเป็นโอกาสอันเป็นมิ่งมงคลเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งนางอาทิตยาธรวันชัยชนะวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยคณะ ได้ให้เกียรติแก่วัดมงคลธรรมกายารามแห่งนี้ใช้เป็นสถานที่ ในการที่จะหล่อเทียนจำนำพรรษาจำนวนทั้งสิ้นสี่สิบต้น วัตถุประสงค์ของการ จัดงานในคราวครั้งนี้นั้น ท่านนายกท่านต้องการที่จะเชิดชูและส่งเสริมพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัฒนธรรมในการหล่อเทียนพรรษาแบบโบราณ อันหนึ่งเลยนั้นสิ่งซึ่งอาตมา ดีใจเป็นพิเศษ นั่นคือในวันนี้นั้นมีนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในเขตอำเภอแม่สาย ในเขตจังหวัดเชียงรายได้มาร่วมในพิธีหล่อเทียนในคราวครั้งนี้ด้วย เยาวชนเหล่านี้นั้น จะเป็นอนาคตที่ดีของชาติ ได้ฝากเอาไว้ให้แก่เยาวชนเหล่านี้ว่า ประเพณีอันดีงาม ของคนไทย อยากจะให้รักษาเอาไว้ ซึ่งในวันนี้อาตมาภาพได้ฝากการบ้านเอาไว้ให้ท่านนายกอบจ.อยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งในปีต่อไป อยากจะให้มีการจัดพิธีหล่อเทียน ด้วยการประกวดเทียน ซึ่งคงจะมีอยู่หลายประเภท เหตุผลตรงนี้นั้นเพื่อเป็นการกระตุ้น ให้วัดและคณะศรัทธา ทุกๆอำเภอ ได้มีส่วนร่วมในการที่จะ สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามตรงนี้เอาไว้ วันนี้อาตมาภาพต้องขออนุโมทนา ขอขอบใจ ในกุศลเจตนาของนางอนิตยาธรวันชัยชนะวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเป็นอย่างยิ่งที่ได้ส่งเสริมและจัดกิจกรรมอันดีเช่นนี้ขอให้ท่านนายกคณะผู้บริหารพร้อมด้วยท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านจงมีความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาเป็นที่ไปในเบื้องหน้าตลอดกาลเป็นนิจเทอญ
กราบสาธุค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาทิตาธร วันชัยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะ สำหรับโครงการหล่อเทียนจำนำพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ ก็เป็นการหล่อเทียนจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบ ต้นค่ะ เพื่อที่ในส่วนจำนวนทั้งสิ้น สี่ ต้น ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ต้นที่สาม เราจะนำไปไว้ยังพระอารามหลวงในจังหวัดเชียงราย และต้นที่สี่ค่ะ จะอยู่ที่วัดแห่งนี้ วัดที่เรามาร่วมจิตร่วมใจกันทุกภาคส่วน ตั้งแต่น้องๆเยาวชนไปจนถึงท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น พี่น้องบุคลากร ตลอดจนถึงประชาชนในเขตอำเภอแม่สายและอำเภอใกล้เคียงค่ะ ที่ได้มาร่วมกันในการหล่อเทียนจำนำพรรษาในครั้งนี้นะคะ ก็จะประจำอยู่ที่วัดมงคลธรรมกายารามแห่งนี้ และอีก สามสิบหก ต้นค่ะ ก็จะกระจายไปใน สามสิบหก เขตทั่วทั้งจังหวัดเชียงรายค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็นกขอเชิญชวนพี่น้องพุทธศาสนิกชนในจังหวัดเชียงราย ในห้วงประเพณีวันเข้าพรรษาที่จะถึงนี้นะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านได้เข้าร่วมกันปฏิบัติ ปฏิบัติธรรม งดเหล้าเข้าพรรษา เพื่อที่ในห้วงที่ท่านได้มีการปฏิบัติธรรม หรือในช่วงที่ท่านงดเหล้าในช่วงเข้าพรรษานี้ จะได้มีโอกาสในการพิจารณาตนเอง ดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง ดูแลในครอบครัว และได้มีการพิจารณาเพื่อที่เราจะได้ร่วมกัน จะทำให้สังคมของเราน่าอยู่ขึ้น ลดอุบัติเหตุ ลดภัย ลดโรค ร่วมกันสำหรับในห้วงประเพณีวันเข้าพรรษาแห่งนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากดิฉันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย อาทิตาธร วันชัยธนวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ